ไอ้ตั้งอยู่นี่ดิ
<laughs> เอาละครับ ตอนนี้เราจะเลี้ยวซ้ายไปวัดดอยถ้ำนะครับ
วัดที่อยู่บนดอย
เป็นเนินที่เจดอนบอกว่าจิบจิบ ห้ามเปลี่ยนเกียร์นะครับกติกาของเรา
ขวารถหลุด มีบอกว่าน็อตหลุดดิ
ฮะ อะไร
รถยนต์
น็อตหลุด คืออะไรโอ้โหเห็นเนินแล้วครับ พี่น้องครับผม ไปถ่ายดูข้างหน้านะครับเนินข้างหน้านะครับ
เอาไปมาเลยครับ ต้องตัดเกียร์รอแล้วก็ต้อง
เห็นเนินข้างหน้าไหมครับ ไอ้เกียร์มันเกียร์ไงวะเนี่ย
ตอนนี้ก็หนืดละ
เอา เรามาดูกันว่าเจ๊ดอนจะไหวไหมครับ ส่วนผม ไม่ไหวแน่นอนครับ โอ้ยพี่เจ๋า แค่ตีนดอยก็จะไม่รอดแล้ว เฮ้ย เจออุกาบาต เจ๊ดอนครับ ตีเกียร์สองแล้วครับ
บอกแล้วตอนนี้ หมอรถก็เลี้ยวไปเลี้ยวมา
อ่ะ เออ อ่ะ <laughs> ดูครับ ดูว่าเราจะถอดใจ ตอน ถึงไหนครับผม วัดดอย วัดดอยถ้ำอยู่ข้างหน้าครับ
เนี่ยเกียร์หนึ่งเนี่ยมันจะลั่นก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเนี่ย
มันเข้าเกียร์ไม่สนิทปะ อ่ะ อ่ะ ตอนนี้เกียร์หนึ่งแล้วครับผม ฮะ อ่ะ หมดยัง อีกนิดเดียว อ่ะ อ่ะอีกนิดเดียว ฮ่าฮ่า ฮะ โอ้ อ่ะ ได้ไป <laughs>
ของพี่กั๊กอะ เกียร์หนึ่งมันลั่นตัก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 นะ
ไม่
ไอ้นี่มันเป็นอะ
มันเข้าเกียร์ไม่สนิท เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งถาม โอ้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไอ้เหี้ยฟันขึ้นมา
โอ้ เป็นไงครับ โอ้
จอดก่อนจอดก่อน
ฮะ
มันเข้าไม่สุดนี่หรอ มันแหลกแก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 กเงี้ย
เออต้องเข้าใหม่ เดี๋ยวอยู่ไหนก่อน อ่า อ่า ฮู้ อ่า ฮะ เอาอะไรก่อน อ่ะ ฮู้ อ่า โอ้
ขาสั่น
<laughs>
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้
นี่ไอ้เหี้ยมันขึ้นได้ไหม
โอ้ จะยอมแพ้หลายทีแล้ว
จะดึง จะเอามือดึงผ้าลงหรือไม่ได้ละ
อ่ะเดี๋ยวเราจิบน้ำแล้วเดินเล่นก่อนนะฮะโหมันได้กำลังมากเลย
มาละคนมาวิ่งมาต้อนรับรับละ
สูงชัน ฮะ นะครับ มีมิตรภาพ นี่
ฮะ
เห็นไหม
เห็นก็บอกแล้วไงว่าตรงนี้มันชันจะได้ยังไงเขาก็บอกแล้วว่ามันชันแบบโห
<laughs> แล้วตรงนี้มันจะขึ้นยังไง
มันที่ชันธรรมดานะ
โอ้โห แล้วตรงนี้จะขึ้นยังไง
มันเป็นช่วงสั้นก็จริงนะแต่ว่ามันแบบเป็นอย่างนี้เลยอะ
โอ้โห อ่า อ่า จะขึ้นยังไงตรงนี้ เอาขอแว่นออกไป อ่า
ต้องเดินเดินยืดเส้นยืดสาย
อ่า
เรื่องจัดจัดจัดปันขึ้นมาถึง
ก็มันเห็นแล้วอีกนิดเดียวไง แต่หัวใจเต้นโอ้โห
เออ
<laughs> หัวใจเต้น ตูมตามมากเลย
เดี๋ยวเราเป็นขนมกระชัยนะหัวหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ครับใครอยากลอง เนินวัดดอยถ้ำนะครับผม
อันนี้อันนี้ที่พูดนี่หมายถึงท้าท้าคนที่แบบไม่ใช่นักปั่นนะ
<laughs>
บอกปั่นว่าใครอยากลอง อันนั้นก็บอกยิบจิบ
ใครอยากลองนะครับ คนธรรมดานะครับนักกีฬาเขาปั่นได้แน่นอนนะ ยังไม่หายเหนื่อยเลย สุดยอด ให้ดูวิวรอบๆนะครับเดินดู เริ่มหายเหนื่อยละ วัดดอยถ้ำนะครับตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ <coughs> เนินฮะลูกโหด เมื่อกี้ตอนขับขึ้นเห็นไหมเขาปั่นลงมา ตอนที่เราขับขึ้นอ่ะเขาปั่นลงมากันนะ เออ อันนี้อันนี้อันนี้มันจะ อ้อมไปนู่นเลย ไปโผล่บ้านกระต่ายนู่นนะ แต่มัน มันจะไม่ไหวเลย เดี๋ยวรอเก่งกว่านี้ก่อน โอเค โอ้ยเหนื่อยสุดๆ เฮ้ย